สวัสดีครับ ผมนายคุณากร อบมาลี ชั้นม หกทับหกเลขที่ สิบห้า ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิสามัญคณิตศาสตร์ ปี 64 ครับ ข้อที่ สิบห้า กำหนดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ในระบบพิกัดฉากสามมิติ มีจุดยอดที่ A วงเล็บเปิด ลบสองและลบสี่และลบสี่วงเล็บปิด และ B วงเล็บเปิด ศูนย์และลบสองและศูนย์วงเล็บปิด และ C วงเล็บเปิด ศูนย์และศูนย์และสองวงเล็บปิด รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ข้อ หนึ่ง ตอบ หนึ่ง นะครับ ข้อ สอง ตอบรูทสาม ข้อ สาม ตอบ สอง ข้อ สี่ ตอบสองรูทสาม ข้อ ห้า ตอบสี่รูทสามครับ ครับผม ถ้าเป็นสามเหลี่ยมสามมิติก็จะใช้เรื่อง cross vector นะครับ สูตรของ cross vector มีอยู่ว่า ขนาด u cross v เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่มี u และ v เป็นด้านประกอบ ครับผมจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมที่โดนแรงเงานั้น จะเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ครับ ถ้าเข้าใจดังนี้แล้ว พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี ครับผมเราจะได้เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี เท่ากับ เอ บี cross เอ ซี แล้วเราก็จะประกาศเวกเตอร์กันต่อนะครับ ประกาศเวกเตอร์ให้เอาปลายลบต้น เอ บี ศูนย์ลบลบสองเป็น สอง ไอ ลบสองลบลบสี่เป็น สอง เจ ศูนย์ลบลบสี่เป็น สี่ เค เอ ซี เหมือนกันนะครับ ศูนย์ลบลบสองเป็น สอง ไอ สองลบลบสี่เป็น สี่ เจ สองลบลบสี่เป็น หก เค เสร็จแล้วเราก็เอามา cross กันนะครับผม cross กันเสร็จเราก็จะมาหาขนาด มันก็จะคล้ายๆ absolute สองชั้นนะครับ เราก็มาปิดแถวหนึ่งหลักหนึ่งคูณลง สิบสอง คูณขึ้น สิบหก สิบสองลบสิบหก เท่ากับลบ สี่ ไอ ต่อมาปิดแถวหนึ่งหลักสองคูณลง สิบสอง คูณขึ้น แปด สิบสองลบแปด เหลือลบ สี่ เจ ต่อมาปิดแถวหนึ่งหลักสามคูณลง แปด คูณขึ้น สี่ แปดลบสี่ เหลือ สี่ เค เสร็จแล้วก็ไปหาขนาด ก็เป็น square root หน้า i กำลังสองบวกหน้า j กำลังสองบวกหน้า k กำลังสอง สิบหก บวกกัน สาม ตัว ได้ สี่สิบแปด root สี่สิบแปด root สี่สิบแปด คือ สี่ root สาม สองตัดสี่ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้ตอบ สอง root สาม ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นคำตอบเลยเป็นข้อ สี่ นะครับ ตอบ สอง root สาม ขอบคุณครับ